หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Doctor Wish You Sleep Well สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิช ปัญหิรัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ
การที่เราเปลี่ยนที่นอนแล้วนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นได้หลายปัจจัยนะภาษาอังกฤษนะก็มีคำบัญญัตินี้เหมือนกันแม้กระทั่งตอนในทำ sleep test นะหรือว่าทดสอบการนอนหลับที่โรงพยาบาลเนี่ยมันมีสายอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะ เขาจะเรียกว่า first night effect แปลว่าคืนแรก คือพูดง่ายๆยังไม่ชิน พอยังไม่ชินอ่ะร่างกายปกติเวลาจะนอนอ่ะมันจะเหมือน pattern หรือนิสัย ในการที่จะนอนเช่นฮอร์โมนเมลาโทนินจะหลั่งเนี้ยมันเหมือนเป็น memory มีนาฬิกาชีวิตของตัวเองว่าเฮ้ยถึงเวลานี้บรรยากาศแบบนี้ลักษณะแบบนี้ร่างกายจะมี memory มีการ learning ว่าเออมันหลับสบายนะฮอร์โมนต่างๆมันก็จะเอื้อแล้วออกมา ทีนี้พอเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนเนี้ยความเคยชินไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจหรือทางร่างกายเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้นเคยนะเรื่องของบรรยากาศหรือความจำที่สมองจำไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำงานสอดประสานกับลักษณะที่เคยเรียนรู้มาเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไรทุกคนคงได้ประสบการณ์อย่างนี้ไม่มากก็น้อยแต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่นอนอยู่บ้านนอนไม่หลับแต่พอเปลี่ยนที่นอนแล้วนอนหลับก็มีเหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนที่นอนแล้วนอนหลับ แย่ลงเสมอไปนะกลุ่มกลุ่มนี้ก็จะมีโรคของทางการนอนหลับเรื่อง psychophysiologic insomnia เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าสถานที่สภาพแวดล้อมก็เป็นปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการนอนนะและนอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยภายในด้วยซึ่งก็ต้องดูหลายอย่างประกอบกันครับ
หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Doctor Wish You Sleep Well